มันอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักการจัดสวน แต่ว่าเราก็ภูมิใจที่เราคิดเองออกแบบเองแล้วก็ปลูกกันเองใครมาถ่ายรูปแล้วก็ชมว่าเออสวนสวยนะอะไรเงี้ยเราก็ว่าเราทำเองอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ เนจากร้านชลธารค่ะ อยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ ร้านชลธารนะคะเปิดมาได้ประมาณเกือบเจ็ดปีแล้วค่ะ เป็นร้านอาหารไทยอะค่ะ สไตล์บ้านๆรสชาติจะจัดจ้านตามแบบฉบับของคนนครปฐมอะค่ะ ร้านนี้เป็นร้านของแฟนที่ทำขึ้นมาโดยตั้งใจว่าจะเปิดเป็นร้านข้าวแกง แต่ว่าด้วยความที่แต่ก่อนแม่ของแฟนนะคะเป็นแม่ครัวหลักแล้วก็อาหารรสชาติติดใจกับลูกค้าทั่วไป เขาก็เลยเริ่มสั่งอาหารที่นอกเหนือเมนูจากเมนูข้าวแกง หลังจากนั้นก็มีคนเรียกร้องให้ทำเป็นแบบเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งก็ขยายโต๊ะเพิ่มพื้นที่อะไรเงี้ยจนเป็นร้านสวนอาหารชลธารที่คนรู้จักกัน คิดกับแฟนว่าเอ๊ะเราทำยังไงดึงดูดแขกกลางวัน เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะคิดว่าร้านชลธารเปิดแค่ช่วงตอนเย็น ก็เลยคิดว่าเราจะเปิดโซนคาเฟ่แล้วก็อยากให้เขานั่งนั่งทานอาหารในบรรยากาศที่มีต้นไม้เยอะๆเพราะเราสองคนชอบชอบสไตล์ต้นไม้สไตล์สวนป่าอะไรเงี้ยค่ะอยากได้เป็นสวนป่าดิบชื้น แล้วก็แบบเข้ามามันแบบตั้งแต่แรกเข้ามาที่เดินเข้ามาสวนอยากให้มันเย็นตั้งแต่เดินเข้ามาเลยเราก็เลยจำลองเป็นสวนป่าดิบชื้นขึ้นมาเลย ต้นไม้ทุกต้นที่ลงในสวนข้างหลังคือเอามาลงใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้นเออถ้าเข้ามาเนี่ยไม่ใช่มาแค่แบบเหมือนมาทานอาหารอย่างเดียวเราอยากให้ลูกค้าได้อะไรอย่างอื่นกลับไปเช่นมีมุมถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เก็บรูปเก็บบรรยากาศไปฝาก คือเราภูมิใจที่พยาบาลตัวเล็กๆแบบเราอย่างเงี้ยแล้วก็แฟนเงี้ยสามารถสร้างสวนมันอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักการจัดสวน แต่ว่าเราก็ภูมิใจที่เราคิดเองออกแบบเองแล้วก็ปลูกกันเองพนักงานทั้งแม่ครัวพนักงานเสิร์ฟเป็นคนช่วยกันปลูกเองกับมือเขาก็จะภูมิใจว่าเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในร้านเราอะไรใครมาถ่ายรูปแล้วก็ชมว่าเออสวนสวยนะอะไรเงี้ยเราก็ว่าเราทำเองอะไรเงี้ย signature ของเราจะเป็นยูสุเพโซเป็น mixed berry smoothie เป็น mixed berry โซดาเบเกอรี่ของเราจะเป็นเบเกอรี่ที่ทำเองที่เด่นๆจะเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนแล้วก็เค้กลูกตาลอัญชันแล้วก็ที่ขายดีสุดๆก็จะเป็นเค้กลำไยค่ะคนต่างจังหวัดมาก็จะชอบกินหล่นอินทรีย์ของที่ร้านเราแกงส้มหลดบัวก็สลัดหมูย่างส้มตำปลาทับทิมทอดข้าวปลาอินทรีย์ทอดน้ำปลาแต่ว่าเมนูตอนเย็นน่ะมันก็จะหลากหลาย ก็จะตอนกลางวันจะเปิดเป็นโซนคาเฟ่ด้านหลังซึ่งเป็นสวนสไตล์ Tropical Forest จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็ตอนเย็นจะเป็นโซนด้านนี้ค่ะเป็นที่นั่งสบายๆอะค่ะเปิดตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่มค่ะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านกระถินแดงค่ะตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ห้า หก แปด หนึ่ง ฝากเชิญชวนทุกคนนะคะถ้าผ่านมากำแพงแสนนะคะต้องแวะชลธารคาเฟ่และสวนอาหารชลธารคือที่เดียวกันนะคะแต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยเราจะให้ไปทานอาหารแล้วก็ชมบรรยากาศสวนสวยๆที่ชลธารคาเฟ่ด้านในค่ะ